การบริหารงานบุคคลนะครับ อันดับแรกคือการวางแผนอัตรากำลัง เกณฑ์อัตรากำลังของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือว่าสพฐนะครับกำหนดสถานศึกษาเป็น 2 กรณี 1. สถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนตั้งแต่ 119 คนลงมา 2. สถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนตั้งแต่ 120 คนขึ้นไป ชั่วโมงในการปฏิบัติงานของครูนะครับ 1. ชั่วโมงสอนตามตารางสอน ระดับปฐมวัย ไม่ต่ำกว่า 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษา ไม่ต่ำกว่า 12 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. งานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และงานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ และส่วนราชการต้นสังกัด ไม่ต่ำกว่า 8 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ทั้งนี้การคำนวณอัตรากำลังตามเกณฑ์อัตรากำลังนี้กำหนดชั่วโมงการปฏิบัติงานของครูเท่ากับ 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ การกำหนดสาขาวิชาเอกในสถานศึกษา ให้เป็นไปตามมาตรฐานวิชาเอก มีดังนี้นะครับ ประถมศึกษา ปฐมวัย ภาษาไทย คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วิทยาศาสตร์ และวิชาเพิ่มเติมนะครับสำหรับวิชาเอกที่อยู่ในสถานศึกษาประถมศึกษา จะต้องมีวิชาเอกประถมศึกษานะครับเป็นอันดับแรกก่อนสำหรับระดับมัธยมศึกษานะครับจะมีมาตรฐานวิชาเอกคือภาษาไทย คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะฮะจำนวนนักเรียนต่อห้องเรียนนะครับ โดยพิจารณาตามระดับการศึกษาที่เปิดสอนดังนี้นะครับ ระดับปฐมวัย อนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 กำหนดไว้ 30 คนต่อห้อง ระดับประถมศึกษาป .1 ถึงป .6 กำหนดไว้ 30 คนต่อห้อง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นม .1 ถึงม .3 กำหนดไว้ 35 คนต่อห้อง และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายม .4 ถึงม .6 กำหนดไว้ 35 คนต่อห้องนะครับ การคิดจำนวนห้องเรียน กรณีจำนวนนักเรียนแต่ละชั้นเรียนเนี่ยมีเศษตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป ให้คิดเพิ่มอีก 1 ห้อง ยกตัวอย่างเช่น ชั้นอนุบาล 1 มีนักเรียน 38 คน มีเศษ 8 คนใช่ไหมครับ ก็จะคิดเป็น 1 ห้อง และชั้นอนุบาล 2 มีนักเรียน 45 คน มีเศษ 15 คน ก็จะคิดเป็น 2 ห้อง รวมจำนวนห้องที่จะนำไปคำนวณอัตรากำลังระดับปฐมวัยก็จำนวน 3 ห้องนะครับ การกำหนดเวลาเรียนต่อสัปดาห์ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับการคำนวณอัตรากำลังตามเกณฑ์อัตรากำลังนะครับ ระดับการศึกษาปฐมวัย ชั่วโมงเรียนตามหลักสูตรต่อปี ไม่น้อยกว่า 800 ชั่วโมง ชั่วโมงเรียนตามหลักสูตรต่อสัปดาห์ 20 ชั่วโมงนะครับสำหรับประถมศึกษา ชั่วโมงเรียนตามหลักสูตรต่อปี ไม่น้อยกว่า 1,000 ชั่วโมง ชั่วโมงเรียนตามหลักสูตรต่อสัปดาห์ 25 ชั่วโมงนะครับ มัธยมศึกษาตอนต้น ชั่วโมงเรียนตามหลักสูตรต่อปี ไม่น้อยกว่า 1,200 ชั่วโมง ชั่วโมงเรียนตามหลักสูตรต่อสัปดาห์ 30 ชั่วโมงนะครับ และก็มัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ ชั่วโมงเรียนตามหลักสูตรต่อปี ไม่น้อยกว่า 1,400 ชั่วโมง และชั่วโมงเรียนตามหลักสูตรต่อสัปดาห์ 35 ชั่วโมงนะครับ ต่อมานะครับ สายงานบริหารสถานศึกษานะครับ 1. สถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนตั้งแต่ 40 คนลงมา ไม่กำหนดอัตรากำลังสายงานบริหารสถานศึกษาไว้ ยกเว้นที่ตั้งอยู่ชายแดนภาคใต้ และพื้นที่พิเศษ ก็ให้มีผู้อำนวยการสถานศึกษาเนี่ย1ตำแหน่งนะครับ 2 สถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนตั้งแต่ 40 คนขึ้นไปทุกพื้นที่นะครับ ให้กำหนดอัตรากำลังสายงานบริหารสถานศึกษาดังนี้นะครับจำนวนนักเรียน 41 ถึง 119 คน ให้มีผู้อำนวยการสถานศึกษา 1 อัตรา รองผู้อำนวยการสถานศึกษาไม่มีนะครับ รวมแล้ว 1 อัตราจำนวนนักเรียน 120 ถึง 719 คน ให้มีผู้อำนวยการสถานศึกษา 1 อัตรา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา 1 อัตรา รวมแล้ว 2 อัตรานะครับจำนวนนักเรียน 720 ถึง 1,079 คน ให้มีผู้อำนวยการสถานศึกษา 1 อัตรา มีรองผู้อำนวยการสถานศึกษา 2 อัตรา รวมแล้ว 3 อัตรานะครับจำนวนนักเรียน 1,080 ถึง 1,679 คน มีอัตรากำลังผู้บริหารสถานศึกษา 1 อัตรา มีรองผู้อำนวยการสถานศึกษา 3 อัตรา รวมแล้ว 4 อัตรานะครับ แล้วก็จำนวนนักเรียน 1,680 คนขึ้นไป มีอัตรากำลังผู้บริหารสถานศึกษา 1 อัตรา มีรองผู้อำนวยการสถานศึกษา 4 อัตรา รวมแล้ว 5 อัตรานะครับ การกำหนดให้ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ปฏิบัติการสอนไม่ต่ำกว่า 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ปฏิบัติการสอนไม่ต่ำกว่า 10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับสำหรับสายงานการสอนสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนตั้งแต่ 119 คนลงมา สถานศึกษาที่เปิดสอนระดับปฐมวัย และหรือระดับประถมศึกษา ให้กำหนดอัตรากำลังดังนี้นะครับ อันนี้จะเป็นวงเล็บ1นะครับจำนวนนักเรียน 1-40 คน อัตรากำลังสายงานการสอน 1-4 อัตรานะครับจำนวนนักเรียน 41-80 คน อัตรากำลังสายงานการสอน 6 อัตรานะครับจำนวนนักเรียน 81 ถึง 119 คน อัตรากำลังสายงานการสอน 8 อัตรานะครับสถานศึกษาที่เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษา ให้กำหนดอัตรากำลัง โดยนำจำนวนห้องเรียนแต่ละระดับการศึกษา ชั่วโมงเรียนตามหลักสูตร และก็ชั่วโมงการปฏิบัติงานของครู มาคำนวณตามสูตรดังนี้นะครับ อัตรากำลังเท่ากับจำนวนห้องเรียนแต่ละระดับการศึกษา คูณด้วยชั่วโมงเรียนตามหลักสูตรต่อสัปดาห์ หารด้วยชั่วโมงการปฏิบัติงานของครู 1 คนต่อสัปดาห์ก็คือ 20 ชั่วโมงนะครับ เมื่อคำนวณอัตรากำลังในแต่ละระดับการศึกษาแล้วก็ให้นำมารวมกัน เพื่อกำหนดเป็นอัตรากำลังสายงานการสอนของสถานศึกษานั้นๆนะครับ โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษานะครับ ให้กำหนดอัตรากำลังดังนี้ 1. ระดับปฐมวัยและหรือระดับประถมศึกษา ให้นำจำนวนนักเรียนระดับปฐมวัย รวมกับจำนวนนักเรียนระดับประถมศึกษา แล้วกำหนดอัตรากำลังตามตารางในวงเล็บ1นะครับ 2. ระดับมัธยมศึกษา ให้นำจำนวนห้องเรียนแต่ละระดับการศึกษา ชั่วโมงเรียนตามหลักสูตร และชั่วโมงการปฏิบัติงานของครู มาคำนวณตามสูตรดังนี้นะครับ อัตรากำลังเท่ากับจำนวนห้องเรียนแต่ละระดับการศึกษา คูณด้วยชั่วโมงเรียนตามหลักสูตรต่อสัปดาห์ หารด้วยชั่วโมงการปฏิบัติงานของครู 1 คนต่อสัปดาห์ก็คือ 20 ชั่วโมงนะครับ เมื่อคำนวณอัตรากำลังตามวงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 แล้วนะครับ ให้นำผลการคำนวณนั้นมารวมกันเป็นอัตรากำลังสายงานการสอนของสถานศึกษานั้นๆนะครับ ทั้งนี้สำหรับสถานศึกษาที่มีนักเรียน 1-40 คน ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พิจารณาวางแผนและกำหนดอัตรากำลังสายงานการสอน เสนอคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด หรือว่ากสจนะครับเป็นผู้พิจารณา โดยคำนึงถึงภาระงาน บริบทของสถานศึกษา ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน คุณภาพผู้เรียน แผนการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กของจังหวัด และอัตรากำลังของสถานศึกษานั้นต้องไม่เกินเกณฑ์ที่กคศกำหนดนะครับ สถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนตั้งแต่ 120 คนขึ้นไป ให้ใช้สูตรคำนวณดังนี้ อัตรากำลังเท่ากับจำนวนห้องเรียนแต่ละระดับการศึกษา คูณด้วยชั่วโมงเรียนตามหลักสูตรต่อสัปดาห์ หารด้วยชั่วโมงการปฏิบัติงานของครู 1 คนต่อสัปดาห์ ก็คือ 20 ชั่วโมงนะครับ เมื่อคำนวณอัตรากำลังในแต่ละระดับการศึกษาแล้ว ก็ให้นำมารวมกันเพื่อกำหนดเป็นอัตรากำลังสายงานการสอนของสถานศึกษานั้นๆนะครับ การคำนวณอัตรากำลังสายงานการสอนรวมทุกระดับการศึกษา หากมีเศษตั้งแต่ 0.5 ขึ้นไป ให้คิดอัตราเพิ่มขึ้นอีก 1 อัตรานะครับ คราวนี้มาดูสายงานสนับสนุนการศึกษานะครับกำหนดอัตรากำลังสายงานสนับสนุนการศึกษาในสถานศึกษา โดยพิจารณาจากความรู้ ความสามารถ ความจำเป็น และภาระงานของสถานศึกษาดังนี้นะครับจำนวนนักเรียน 1 ถึง 359 คน อัตรากำลังสายงานสนับสนุนการศึกษา พนักงานราชการ หรืออัตราจ้าง 1 อัตรา ส่วนบุคลากรทางการศึกษาอื่น ตามมาตรา 38 คควายวงเล็บ 2 ไม่มีนะครับจำนวนนักเรียน 360 ถึง 719 คน อัตรากำลังสายงานสนับสนุนการศึกษาสำหรับพนักงานราชการหรืออัตราจ้างนั้นไม่มีนะครับ มีบุคลากรทางการศึกษาอื่น ตามมาตรา 38 คควายวงเล็บ 2 1 อัตรานะครับจำนวนนักเรียน 720 ถึง 1,079 คน อัตรากำลังสายงานสนับสนุนการศึกษา พนักงานราชการหรืออัตราจ้างไม่มีนะครับ มีบุคลากรทางการศึกษาอื่น ตามมาตรา 38 คควายวงเล็บ 2 2 อัตรานะครับจำนวนนักเรียน 1,080 ถึง 1,679 คน อัตรากำลังสายงานสนับสนุนการศึกษา พนักงานราชการหรืออัตราจ้างไม่มีนะครับ มีบุคลากรทางการศึกษาอื่น ตามมาตรา 38 คควายวงเล็บ 2 3 อัตรานะครับจำนวนนักเรียน 1,680 คนขึ้นไป อัตรากำลังสายงานสนับสนุนการศึกษา พนักงานราชการหรืออัตราจ้างไม่มีนะครับ มีบุคลากรทางการศึกษาอื่น ตามมาตรา 38 คควายวงเล็บ 2 4 อัตรานะครับ